สวัสดีครับ วันนี้มามีถ่ายวิดีโอเฉพาะกิจนะคะพามาดูดอกไม้สวยมาก จริงๆว่าจะเอามาขายครับ ชุดนี้เป็นแมมแม่เฒ่านะครับ ที่จะเอามาขายแต่เห็นแล้วขายไม่ลงคงเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่เห็นไหมครับ ดอกบานมงลงเลยนะครับ เรามาผสมดอกกันดีกว่า ผสมทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีกว่านะครับ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่พามาดูพามาดู ตอนแรกจะทำเป็นเอามาขายนะครับ ดูมงลง แต่เปลี่ยนใจแล้วครับ ไม่ขายแล้วต้นใหญ่ขนาดนี้ขายไม่ลงแถมมีดอกเยอะด้วย ใครจะไปขายลงเนาะ ตั้งแม่เลยครับ เอาเป็นทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีกว่า นี่ผสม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 นะครับ อันนี้หน้าหรือแมมแม่เฒ่าของเรานี่เองผสมก่อนผสมก่อน ดอกเยอะมาก ดอกเยอะมาก แดดดีๆ นี่ สวยงาม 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 เนาะ นี่ต้นเล็กๆก็มี ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ ไซส์แบบเป้งมากนะ ไซส์เป้งมาก ดูใหญ่ๆนะครับ โอ้เหลือเท่านี้แล้วครับ ตัดใจขายเธอไม่ลงจริงๆนะครับ เห็นแล้วแบบมีความสุขอะสำหรับคนรักไม้นะครับ น่าจะเป็นแบบผมนี่แหละ เรารักต้นไม้เราทำต้นไม้นะครับ พอเห็นต้นไม้แล้วบางทีก็เสียดายนะครับ ชุดนี้น่าจะไม่ได้ขายแล้วนะครับ เก็บทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะต้องขอโทษด้วยพี่ๆหลายคนที่สนใจและทักเข้ามานะก็เดี๋ยวรอชุดต่อไปดีกว่านะ ชุดนี้ขอทำพ่อแม่พันธุ์ดีกว่านะครับ ขอโทษพี่ๆจริงๆครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ